กลายเป็นซุปตาไปอีกหนึ่งคากิลูกพ่อแจ็คแฟนฉันมีแต่คนรักและเอ็นดู มีรูปปล่อยออกมาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นภาพน้องคากิศิษย์หลวงปู่ศิลา ที่ห้อยเหรียญหลวงปู่เต็มคอ เรียกได้ว่าหนูน้อยคากิวาสนาดีสุดๆ เกิดมาห้อมร้อมไปด้วยความรัก โดยพ่อแจ็คก็ได้เผยฤกษ์คลอดลูกชายที่หมอช้างให้มา เป็นช่วงเวลาประมาณ 4 โมงเย็นหรือ 16 นาฬิกานั่นเอง ลืมตาดูโลกมาพร้อมกับความจิ้มลิ้มจ้ำม่ำน้ำหนักตัวคือ 3,825 กรัม เกิดวันอาทิตย์ที่ 28 กรกฎาคม 2567 ทำเอาคุณพ่อป้ายแดงดีใจจนกลั้นน้ำตาไม่อยู่เลยทีเดียว ขณะที่คุณแม่ใบหม่อนก็นับว่าเป็นแม่ลูกอ่อนที่สวยมาก
ตอนนี้นะครับต้องรออยู่แยกภรรยานะครับ เดี๋ยวอีก 1 ชั่วโมงครับ ผมโคตรตื่นเต้นเลย
เพิ่งแจ้งเกิดได้ไม่กี่วันน้องคากิก็ขึ้นแท่นหลานแห่งวงการบันเทิงแล้วล่ะค่ะ ลุงป้าน้าอาพากันมารับขวัญหลานถึงโรงพยาบาล อย่างป้ามดดำก็เป็นคนแรก ๆ ที่มาเยี่ยมหลาน พร้อมด้วยของขวัญสุดจึ้งเป็นทองคำแท่ง บอกพ่อแจ๊คเก็บไว้ให้หลานตอนโตนะพ่อว่าย่อสวยงามเลยทีเดียว
องค์นี้ที่เก็บไว้นะเป็นทองคำนะ เป็นทองคำเก็บไว้
ให้หลานนะ
เออ
ตามมาติดๆด้วยนิกกี้ณฉัตรเพื่อนซี้ของคุณพ่อแจ็คที่มาเปย์หลานหนักๆด้วยของมงคลอย่างทองคำดูแล้วน้ำหนักก็ไม่เบาเลยล่ะค่ะขณะที่ลุงเกตวลินทร์ถึงจะยังไม่ได้ไปเยี่ยมแต่ก็เตรียมของรับขวัญไว้แล้วหนีไม่พ้นทองคำอีกแน่นอน
แล้วในใจเราจะซื้ออะไรให้ระหว่างทองกับแพมเพิร์ส
น่าจะเป็นเอาจริงผมอยากให้ทองนะสำหรับแจ็ค สำหรับแจ็ค พยานเยอะด้วยไม่เป็นไรยังไม่ได้บอกน้ำหนัก โอเค
น้องคากิแต้มบุญสูงมากจริงๆ เกิดมาให้คนรักทั้งประเทศ ด้านคุณย่าก็ดีใจเกินต้านเฝ้ารอยนโฉมหลานถึงหน้าห้องคลอด โมเมนต์ได้เจอหน้ากันครั้งแรกคุณย่าก็ร้องเพลงโชว์ไปหนึ่งกลุ่มพร้อมอวยพรให้น้องคากิเติบโตมาเป็นอภิชาตบุตรนั่นเอง
เกิดมาเป็นอภิชาตบุตรนะลูกเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
ได้นะ
เป็นอภิชาตบุตร เกิดมาให้หางานให้พ่อให้แม่
ต้องบอกเลยว่าน้องคากิเกิดมาพร้อมกับความเป็นซุปตาตัวจริง แต่ละมื้อแต่ละ day แสงออร่าวิ่งเข้าหาไม่หยุด โดนพ่อจับแต่งตัวใส่ชุดนักเรียนจนพี่ๆชาวเน็ตพากันแซวว่าน้องโตเร็วมาก ยังไม่ทันไรก็จะสะพายกระเป๋าไปโรงเรียนซะแล้ว แถมล่าสุดแม่ทูนหัวอย่างรัศมีแขก็มาเยี่ยมหลานพร้อมจัดชุดคู่สีส้มปี๊ดถ่ายแฟชั่นแรกคลอดก่อนคุณแม่ใบหม่อนซะอีก จนโดนแซวว่าเกิดมาไม่ถึงสัปดาห์จะได้ไปอยู่วัดแล้วเหรอลูก แม่ทูนหัวเล่นใหญ่และทำถึงที่สุดนอกจากนี้ก็ยังมีแจ๊ดชวนชื่นและแจงที่พากันไปสร้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะให้หลานตัวน้อยถึงห้องพัก สวมบทเป็นคากิซะเองเลย
เดี๋ยวมาดูน้องคากิกันนะครับ เป็นไงคากิลูก อันนี้คาที่หรือคากิเนี่ย
ขณะที่น้าสาวคนสวยอย่างเบสรักวนีก็มาหาน้องคากิเช่นกัน ด้านลุงซีศิวัตรถึงจะยังไม่ได้มาเจอตัวจริงก็ไม่พลาดที่จะวิดีโอคอลชื่นชมความน่ารักของหลานชาย พร้อมบอกว่าลุงดีใจและสบายใจที่หนูได้แม่มาเยอะนะลูก บอกได้คำเดียวว่าลุงลุงป้าป้าในวงการต่างโดนคากิตกไปเป็นที่เรียบร้อย เช่นเดียวกับชาวเน็ตที่ซ้อมรอเลี้ยงน้องคากิออนไลน์กันแล้ว น้องเป็นเด็กมีบุญของแท้เกิดมาทำให้คนรักเมตตาและเอ็นดูได้ขนาดนี้ค่ะ